นี่ครับแต่ว่าเจอแล้วครับวันนี้มีผมได้ลาอาจารย์ได้อู้ถึงในรายการที่นี่เมืองน่านครับนายกตีพระเจ้าหรืออู้เรื่องของยันต์ต๋าแหลวเมืองอาจารย์จะบอกกันเลยครับเจอเลยครับ
ก็คือยันยันตาแหลวหลวงนี่นะครับเป็นยันตี ตีถูก บรรจุไว้ด้วยพระธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้า ก็เหมือนกับปริศนาอักษรไขว้ที่เปิ่นย่อบทสวดมนต์ มาไว้ในตาราง นะครับว่ามีหูพระพุทธรูป ซึ่งยันนี่ได้จัดทำขึ้น ที่ วัดนาเหลืองในนะครับ ด้วยเป็นอของท่านพระครู อินทศรวิสุทธิ์หรือ หลวงปู่ครูบาอินทศร นะครับแต่เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนปัจจัยผ้าเขียนกระดาษเขียนเนาะสมัยนี้ก็เป็นสมัยที่ มีความเปลี่ยนแปลงความเจริญก็คือได้ไปเข้าที่โรงพิมพ์ แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเป็นได้ฤกษ์ได้ยามเมื่อวันวาหรือวันอังคาร ที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาก็ได้ทำพิธีปลุกเสกที่วัดคือเวียง โดยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อของอำเภอเวียงสาก็คือหลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิ์นันทธรรมเจ้าอาวาสวัดคือเวียงพร้อมด้วยมหาปิยะ คีหลังกุโลเจ้าอาวาสวัดนาเหลืองใน ก็ได้พร้อมใจกันปลุกเสกแล้วก็มีคุณเกษม ศิริรัตน์พิริยะนะครับ อ่าเปิ้นก็ได้มาเป็นพ่ออาจารย์ห้ำช่วยกันนะครับซึ่งตัวกับผมเอง ซึ่งของนี่คนปื้นบ้านปื้นเมืองเจียว่าเป็นของที่ป้องกันโรคห้าโรคห้าหลวงที่ลงกินเมืองในสมัยก่อน
ครับ
ที่นี่ก็จะขออธิบายคำว่าตาแหลวเนี่ยคำว่าตาแหลวคืออะไรอย่างถ้าภาษากลางเป็นห้องว่าเฉลียว
อืม
เปิ้นจะเอาไม้ไผ่มาสานเป็นตาหกเหลี่ยม นะสะมีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง อย่างที่หนึ่งเปิ้นห้องว่าตาแหลวหมายคล้ายๆเหมือนฝาเข่งลำไย นะครับฝาเข่งลำไย เปิ้นจะเอาหมายไว้ตีให้ตีนะนะครับเปิ้นห้องว่าตาแหลวหมายตาแหลวหมายจะเตาโด้งเตาทาดเนี่ยอันใหญ่ๆเป็นเส้นตอกนะครับถัดมาก็จะเป็นตาแหลวเจ็ดจั้น นะครับตาแหลวเจ็ดจั้นก็จะสานด้วยกันเจ็ดจั้นป้องกันสิ่งชั่วร้าย อ่าสิ่งที่ร้ายเข้ามาคนปืนบ้านปืนเมืองมันจะมีขาเขียวเหียรอดนี่ก็จะรอดพ้นออกจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ร้ายอันแหมอันหนึ่งเป็นห้องว่าตาแหลวแม่ไม้ นะครับ ตาแหลวแม่ไม้นี่ก็จะเอาไว้สำหรับป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่เอาไว้ใน อ่า หม้อยานะครับหม้อยาหรือหม้อสมุนไพรนะครับ ร่าแหมอันหนึ่งเป็นตาแหลวหลวงที่ใหญ่ๆเลยนะครับ อ่าขนาดไม่ประมาณสักสองวาสามวา มาสานกันนะครับ เพื่อประกอบพิธีปัดหลังขวานหรือไล่เสนียดจังไร เช่นว่าเหียแข่งก็ดีคนก็ดีจ้างก็ดีนะครับลอดตาแหลวหลวงเนี่ย จะเป็นคนตีมดใส่ใบเนี้ยอันนี้เป็นกุศโลบายเป็นยาใจนะครับแม้แต่ว่าโรคโควิดเก้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นโรคที่มา ในอากาศกลางหาวเป็นเชื้อไวรัสนะแต่คนปืนบ้านปืนเมืองเขาเปิดก็ยอมวิตกนะครับวิตกจริตนะครับมันเป็นยาใจอย่างหนึ่ง นะครับเหมือนกับคนที่ ต่างจังหวัดที่เวลาเอาผ้าสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านหรือบ้านเขาจะมีใบนาดใบหนามใบล้านผีป้ายนะครับประกอบอยู่ ซึ่งถ้าจะถามว่า แจกหมดกูคนก็กบอนะครับจะเอาไว้คนที่มีความเชื่อกับเคารพนับถือ ได้จะทำหมดแล้วหมดเลยนะครับสี่ปันแผ่นนี่เอาไปที่โรงพยาบาลนั่นหนึ่งปันแผ่นนะครับแล้วก็ตามหมู่บ้านต่างๆห้าอ่าห้าสิบแผ่นพ่องร้อยพ่อง แล้วบ่มีการจำหน่ายนะครับบ่มีการเจ้าเป็นธุรกิจแจกฟรีอย่างเดียวนะครับ แจกฟรีคือพี่น้องเจ้าน่านเพื่อเอาไปสักการะปูชาวิธีใจนะครับก็ขอว่า บ้านละแผ่น เอาไปติดไว้หน้าบ้านนะโดยหันหน้าออกนะครับเอาเทปกาวสองหน้าหรือจะใส่ถุงพลาสติกนะครับเอาแม็กยิง นะครับโอกาสเมินนานจะเนี่ยเอามาข้างหนึ่งซึ่งวัดนาเหลืองไหนเป็นตีรวบรวมซับปะเปิดห้องว่าตาแผงยันนะครับประกอบกับตีเวียงสานี่โจกดี มีเกจิอาจารย์หลายท่านเช่นหลวงพ่อวัดคือเวียงก็ดีวัดไผ่งามก็ดี เปิ้นจะห่มกันวัดโปงก็ดีนะครับ วัดโปงวัดไม้นะครับวัดพระเนตรวันนี้นะครับเปิ้นจะมียัน แล้วคนมาเก่าที่เปิ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปกป้องบ้านเมืองมาได้นะครับเนี่ยให้เนี่ยนะเบิกให้เบิกนะเป็นบ้านเป็นเมืองเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเปิ้นก็อาศัยของหมู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเจ้าคนปื้นเมืองที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็จะมีความเชื่อเรื่องนี้เช่นว่า รถไปแฉลบเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับ
ก็จะไปปูจาเตียนรดน้ำปล่อยป่าสะเดาะเคาะนะครับทรงสตวงอ่ามันก็เป็นของควบคู่กันนะครับสู่ขวัญ นี่นะครับสืบชะตาบ่ใจว่าเขาก็ต้องใจปัญญาในการพิจารณานะครับบ่ใจว่าจ๊อกอย่างก็ไปถามเมียแจ็คก็ไปถามเมียนะครับป้าจะป้ากัน <laughs> ไปล้อมเจ้าของติ๊กๆนะครับมันต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ตัวครับผม
ครับผม นะครับที่หลายคนสอบถามในใน Facebook อะไรเนี่ย บริจาคไปขอได้เลยครับ
อ่าก็ที่โรงพยาบาลนั่น
ครับ
นะครับแล้วก็วัดนาเหลืองไหน
ครับ
แล้วตีวัดคือเวียงแล้วก็ตีผมนี่
บ้านอาจารย์ป้อมเนี่ยนะครับ
ครับแล้วก็ตีนายกสุรพล นะครับเนาะครับ
ก็หลายคนตรงเนี้ย ด้านของจิตใจนี่รู้สึกว่าจะ
จิตใจ๋ของคนปื้นบ้านปื้นเมืองแต๊ๆนะครับ ถ้าเฮาอยู่ในกรอบเนี่ยก็เหมือนสัตว์โลกชนิดนึ่งตี้เฮาเอาเปิ้นมาขังเนาะ เป๋นนกหนูหูปีก อันเนี้ยสิ่งตี้เฮาเร่งรีบกั๋น เฮามีกิเลสนะฮะ เฮาทะเยอทะยานฟุ้งเฟ้อกั๋น อันนี้ก็แสดงหื้อหันว่าโลกของเฮาเนี่ยเริ่มมีก๋านบีบบังคับมวลมนุษย์แล้ว
ครับ
นะครับ ว่าถึงจะเกิดโรคร้ายจะเอี้ย แต่ในส่วนแหมกำนึ่งนะ ต๋ามหลักธรรมคำสอน บ่หื้อตั้งในความประมาทนะครับ ตั้งความประมาท มีสติอยู่ตลอด พิจารณาไตร่ตรองหื้อด้วยเหตุด้วยผลนะครับ แล้วก็ประกอบกับ ผมเจื้อมั่นว่า ถ้าหากเฮาหมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำความดีนะครับ ปฏิบัติต๋ามคำสอนของหลักของศาสนา บ่ว่าศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ หรือศาสนาศาสนาอื่น หรือในกรอบประเพณีศีลธรรมเนี่ยนะครับ ถ้าเฮาบ่ปึก
ครับ
เฮาบ่เหมือน เฮาบ่ไปฝ่าระเบียบของสังคมเนี่ย ผมว่าโอกาสรอดมีนักครับ ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ บ่ว่าในเมืองน่านก็ดีนะครับ ในตี้ป้อแม่ปี้น้องแต่ละศาสนาเคารพนับถือเป๋นสรณะตี้ปึ้งทางจิตใจ๋น่ะ คงจะจ้วยคุ้มครอง เจื้อมั่นว่าประเทศไทยคงจะรอดพ้นนะครับ ถ้าทุกคนมีในระบอบของสังคมนะครับ ขอเป๋นขวัญก๋ำลังใจ๋หื้อ บ่ว่าผู้สื่อข่าวเนาะ ต้องไปมาบ่ได้หลับได้นอน บึดบ่ใจ้ว่ามีแต่เรื่องโควิดนะ เรื่องร้านเหล้าบ่ปิดพ่อง เรื่องโละโลพ่อง เรื่องตี๋หัวกั๋นพ่อง เรื่องชกชิงวิ่งราว มีสะปะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ่มีสื่อแล้วก็แย่ ถัดมาก็คือตำรวจ ถัดไปก็คือหมอ เจ้าหน้าตี้ บุคลากรทางการแพทย์ แต่ตี้สำคัญตี้สุดนั้น ยาใจ๋ตี้จะได้ก็คือผู้สืบพระศาสนานะครับ ตี้ได้พยายามหื้อขวัญก๋ำลังใจ๋ แล้วก็แล้วก็ผู้คนของเฮา เมืองน่านนี่เป๋นสังคมตี้มีความจ้วยเหลือกั๋น มีความร่วมมือ มีความเอื้ออาทร มีความฮักแปงกั๋นเหมือนปี้เหมือนน้อง แบ่งปั๋นกั๋นนะครับ แล้วก็เจื้อมั่นว่าคนไทยทั้งประเทศเฮา ถึงเวลาแล้วตี้เฮาจะต้องมาฮัก แล้วก็มาสมานสามัคคีกั๋น เรื่องอื่นเฮาบ่ว่า เฮาฝ่าฟันวิกฤตนะครับ แล้วก็ขอฝากว่าเมืองน่านนี่ มันมักจะเป๋นเมืองตี้มันมีเหรียญอยู่สองด้าน ถ้าอันใดตี้ดีๆ เขาบ่ใค่ไปประกาศอะนะครับ ถ้าไปกิ๋นเห็ดกิ๋นหน่อ กะ ตี้หญ้าบ่ดิบบ่ดีนั่น แก๋งแก๋งคั่วหมากะ นะ ตี๋สาวตี๋หัวกั๋น สาวรำวงตี๋หัวกั๋นก็ชอบเอาไปว่านะครับ แต่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็คนตี้เปิ้นทำงานแต๊ๆ กับปื้นบ้านปื้นเมือง ทำด้วยจิตด้วยใจ๋เพื่อสังคมเนี่ย เขาบ่ใค่ไปตี๋แผ่นะครับ ท้ายท้ายตี้สุด ขอแหมกำเนาะ
ครับ
วันที่ห้าเมษายนนี่เป็นวันพระเจ้าน่านนะครับก็จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเจ้าจังหวัดน่านนะครับได้พึงตระหนักว่าเมืองน่านเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยประมาณแปดร้อยปีมีเจ้าผู้ครองหกสิบสี่พระองค์ อ่า เขามีความภาคภูมิใจที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับแห่งรัตนโกสินทร์สถาปนาอิสริยยศพระเจ้าเจ้าสุริยพงศ์พระฤทธิเดชขึ้นเป็นพระเจ้าสุริยพงศ์เสมอดังเจ้าเมืองประเทศสลาดนะครับมี อิสริยยศนับเนื่องเจ้าต่างกรม นะครับใจกำนำนาว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าน่านองค์เดียวที่มีตั้งหกสิบสี่พระองค์แล้วก็มีฐานันดรศักดิ์ที่สูงส่ง นะครับ แล้วก็ได้สร้างคุณูปการ บ้านเมืองมากับเมืองน่านตึงวันนี้เมืองน่านที่คนมาแอวมีวัดมีโบราณสถานมีโบราณวัตถุ มีสถานที่ราชการไว้นักบ่ได้เอามาขึ้นมาขายกิน นะครับก็เพราะคุณงามความดีของพระเจ้าน่านนะครับแล้วก็เจ้าผู้ครองนครองค์อื่นๆที่เปิ้นป่าบ้านเมืองเขาหลอดป้นเมืองน่านเขาไปเจน้อยน้อยน้อยนัก ขึ้นพอ พดไปถึงสิบสองจุดไทยนะครับสิบสองปันนา มาถึงเจียงคำอำเภอเถิงอำเภอปงเจียงมวนเจียงของเจียงคำ ใจมดถึงอำเภอท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์และตลอดถึงเมืองลาวนะครับสมาบุรีลานจ้างชัยบุรี เมืองเงินเจียงห่อนเจียงล้มเมืองตะโกงเมืองหงสาหัวปันตั้งห้าตั้งหกถ้ารวมกันมาเดี๋ยวนี้ขึ้นพอโล อาครับกึ่งประเทศไทยปุ่นนะครับอันนี้คืออาณาจักรของนันทบุรีศรีนครน่านนะครับจะอยากฝากให้ทุกท่านว่าได้ช่วยกัน ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงคุณงามความดียกมือขึ้นสาธุก็ได้ครับนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องปาประกอบพิธีอะไรอย่างว่าเพื่อระลึกถึงเปิ้นถ้าแผ่มีโอกาสก็ถ้าบ้านเฮาก็ยืนยงเนาะเอาเข้าเอาน้ำใส่ให้เปิ้นจุดธูปเหียนะครับ
นะครับสองคำถามครับ ขอเบอร์อาจารย์ป้อมนะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์จดเลยนะครับ
ครับอ่าศูนย์แปดเก้านะครับเจ็ดห้าหก สามสี่สามครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้แหมกำจะไปห้ามได้ที่ไหนครับ ผมบอกผม
อ่าฮับได้ ครับสองวัดนาเหลืองไหน
สองวัดเหลืองไหน
ครับสามที่ผมครับที่
สามที่วัดอาจารย์ป้อม
อ่าแต่ล้านบ้านพาอำเภอเวียงสา
ครับครับครับ
อ่า เวียง
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับวันนี้คือสิ่งดีบอกผมมาป้าได้กับอาจารย์ครับอาจารย์ยาสองเมืองแก่นผู้สิงห์ เนาะผู้สิงห์
ของแผ่นดิน
ของแผ่นดินนะครับแล้วก็ เรื่องการท่องเที่ยววันนี้ด้านจิตใจนะครับ มาบอกป้าอัตนี อ่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับครับน้ำน้ำปีน้ำ
นี่ขอ แข็งแข็งแข็ง อ่ะบอกภาษาสามสิบก่อน อ่ะเอามามาห้าก่อน
ฮะ
หมอขึ้นมาหน้าก่อนนะครับ
อ๋อ ฝากแหมเรื่องเนาะ
ได้ได้ได้
ฝากแหมเรื่องหนึ่งร้องอูกับแสงการตั้งเนาะที่เป็น น้ำที่เป็นต่อ พี วี ซี เนี่ยมันอุดตันนะครับที่มันอยู่ห้องถนนนะ
ขอบคุณ ไป ผมก็เห็นคนเดียว เนาะแล้วข้างบน ขออนุญาตให้เอาคนเดียวเถอะนะครับขออนุญาต <laughs> ผมกล้าครับเดี๋ยวคนนั้นได้คนนั้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะคือคืออะไรนายกตี นะครับ อย่างเงี้ยพ่อม นี่นั่งมีความสุข นะครับอยู่บ้านเย็นสบายวิสาเงียบครับชื่นชมถนนหนทางสะอาด นะครับเดี๋ยวจะไปห้วยน้ำอุ่นกับพี่น้องไปพอบรรยากาศสดๆกันที่ห้วยน้ำอุ่นนะครับเดี๋ยวจะไปกันนะฮะ นี่นะครับนั่งแก้เงียบคนเดียวสบายใจ ที่เข้ามาถึงนั่งห่างๆมูสูนั่งห่างๆ <laughs> เห็นระยะ นั่งแปลงที่นี่เนาะดูสิ
ว่าห้าไปเจ้า
นี่คือ ครูศิลป์ของแผ่นดินนะครับ YouTube เข้าไปพอนะครับ พิมพ์เขาดีว่า อาจารย์ป้อมหรือครูป้อมนะครับครูญาณสองเมืองแก่นจะได้หันนี่ ของแต้นะครับ เดี๋ยวในครับเนอเดี๋ยว เสร็จจากโควิดนี่ก็มาร้านผ้าเวียงสาอยู่ขวามือ
คุยเดี๋ยวฝากไปแหมร้อยเนาะเอาไว้สถานีอันนั้นใช้เนาะ
นะครับนะครับ ครับขอบคุณครับ
เนาะเรียบ้านสวนหอม